ฮัลโหลฮัลโหลมายังฮัลโหลฮัลโหล เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมในเกม One Piece วันนี้ครับผมจะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ One Piece Bounty Rush นะครับ สำหรับอัปเดตใหม่นะครับใน Twitter นะ ว่าตัวละคร ตู้ใหม่ที่จะเข้านะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ครับวันที่ 24 หรือ 25 เนี่ยไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ก็ตามปกคลิปนะครับก็จะเป็นซันจิ Wedding ซันจินะครับกับโซโลเดสโลซานะครับผม เนี่ยครับ มาในสายหมัดสีแดงนะครับ เดี๋ยวไปดู Wedding ซันจิกันเลยครับ เนี่ยเป็นมีคลิปนะของซันจิแต่โซโลยังไม่เห็นนะครับ ยัง น่าจะมีแค่นี้นะเพจนี้ เดี๋ยวมาดูคลิปของซันจิกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ย เนี่ยครับเป็นตัวละครซันจิ Wedding ซันจินะครับดูอีกครั้ง นี่ครับเป็นตัวละครที่จะเข้ามาใหม่นะครับในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ นี่ก็เป็นข่าวสารที่หลุดสปอยออกมานะครับมาในสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับ เฮ้ยนี่แป๊ะดูไหนมา ใช่ นะครับก็ สำหรับตัวละครที่เขาได้สปอยออกมานะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่มาแจ้งข่าวครับไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ ซันจินะครับนี่เป็นรูป skin นะครับ มาในสายวิ่งสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปของโซโลให้ดูครับ นี่ครับ โซโลนะครับ มาในสายหมัดสีแดงนะครับนี่คือท่า skin นะครับ ดูเหมือนว่าจะปล่อยขึ้นดาบไปนะ skin นี้ น่าจะแรงใช้ได้ อันนี้จะพุ่งเข้าหานะไม่รู้สิ เนี่ยครับมี skin นี้น่าจะเป็นของส่วนนี้นะ ชาร์จพลังแน่เลย ใช่น่าจะชาร์จพลังเหมือนตายเหี่ยวนะ สาสโลกธาตุ นี่นะครับ เนี่ยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ